ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเราสองคนนะคะรายการ
ครับ คู่หูคู่กราฟครับ
คู่หูคู่กราฟนะคะ ก็มาพบกันนะคะในวันพุธที่ 15 มกราคมนะคะ 2568 นะคะ
อืม ครับพี่ออย
SET Index นะคะก็ทำ new low ต่อเนื่องนะคะในรอบ 5 เดือนนะคะ
5 เดือน
มูลค่าการซื้อขายเช้านี้ก็ยังเบาบางนะคะเบ
ใช่ครับพี่ออยครับ
ก็ยังรอปัจจัยบวกนะคะที่จะเข้ามา support นะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าสนใจหรือยังนะคะ ในแง่ valuation ก็ถูกด้วยนะคะ วันนี้เราจะมีประเด็นอะไรมาพูดคุยกันบ้างคะเบ
ใช่ครับ ครับพี่ออยครับก็เรามาพูดคุยกันนะครับ 4หัวข้อหลักๆนะครับหัวข้อแรกเนี่ยคงเป็นเรื่องของหลายๆสำนักนะครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่าจะคงดอกเบี้ยไม่ก็ขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับพี่ออย
อืม ค่ะสำหรับเฟดเนาะอืม
ใช่ สำหรับเฟดนะครับก็ประเด็นถัดมานะครับเรื่องของไฟเขียวพรบ Entertainment Complex นะครับก็ทำให้กลุ่มที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีการปรับขึ้นมาได้พอสมควรนะครับแล้วก็เหมือนจะเป็น
อืม
sentiment หนุนตลาดบ้านเราเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องรอดูนิดนึงเพราะว่าข่าวร้ายค่อนข้างมาเยอะพอสมควรนะครับประเด็นถัดมาเรื่องของตัว
ค่ะ ค่ะ
Easy e-Receipt 2.0 นะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมนะครับหรือวันพรุ่งนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับประเด็นสุดท้ายนะครับเรื่องของจีนส่งออกนำเข้าเดือนธันวาคมนะครับก็ มีการออกมาขยายตัวนะครับก็สะท้อนว่าตัวเศรษฐกิจจีนเนี่ยเริ่มฟื้นตัวนะครับพี่ออยครับก็เริ่มกันที่นะครับมีหลายสำนักนะครับคาดการณ์ว่าเฟดจะคงหรือขึ้นดอกเบี้ยเป็นยังไงกันบ้างครับพี่ออยครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็หลายๆ House นะคะ ที่เป็นสำนักเศรษฐกิจของต่างประเทศนะคะรวมทั้ง โบรกเกอร์ของต่างประเทศนะคะก็เริ่มมีการคาดการณ์นะคะว่าเฟดเนี่ยอาจจะไม่ปรับลงดอกเบี้ยนะคะก็คือคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะคะก็แล้วก็อาจจะไป เรียกว่ามีการปรับขึ้นด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยพอทางด้านของตัวเลขนะคะ PPI นะคะที่เป็นตัววัดนะคะเงินเฟ้ออีกตัวหนึ่งนะคะจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตในสหรัฐเนี่ยนะคะในรอบเดือนธันวาคมนะคะของปีที่แล้วก็ปรับตัวขึ้นนะคะ
ครับ
3.3% year on year นะคะแต่ว่าตัวเลขดังกล่าวก็ต่ำกว่าที่ consensus ได้มีการคาดไว้ที่ 3.5 นะคะแล้วก็เป็น ระดับนะคะที่สูงกว่าเดือนพฤศจิกายนนะคะที่ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 3.0 นะคะแล้วถ้ามาดูตัว Core PPI นะคะซึ่งไม่ได้รวมหมวดอาหารแล้วก็พลังงานนะคะในเดือนธันวาคมเนี่ยก็ขยับเพิ่มขึ้นนะคะ 3.5% year on year นะคะก็ต่ำกว่า consensus คาดการณ์ที่ 3.8 นะคะซึ่งตัวเลขที่ออกมานะคะต่ำกว่าคาดการณ์ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เริ่มมีแนวโน้มนะคะว่าเฟดเนี่ยอาจจะปรับลงดอกเบี้ยได้นะคะแต่ว่าอาจจะปรับลงดอกเบี้ยเนี่ยเพียงครั้งเดียวนะคะแล้วก็จากเดิมนะคะทางด้านของ Fed Watch 2เนี่ยนะคะเขาคาดการณ์นะคะว่าจะมีการปรับลงนะคะในช่วงเดือนกันยายนนะคะแต่ล่าสุดเนี่ยก็ขยับมาเป็นเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะคืนนี้ก็คงจะต้องตามดูนะคะตัวของ
ครับ
CPI นะคะก็เป็นอีกหนึ่งมาตรวัดเงินเฟ้อนะคะซึ่ง consensus ก็คาดว่าจะปรับตัวขึ้นนะคะ 2.9% year on year นะคะจากเดือนพฤศจิกายนถ้าเทียบกันเนี่ยพฤศจิกานะคะเพิ่มขึ้น 2.7% นะคะแต่ถ้าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยออกมาต่ำกว่านะคะที่ทางด้าน consensus ได้มีการคาดการณ์ก็อาจจะไปตอกย้ำ
ครับ
นะคะกับตัวเลข PPI ที่ออกมาว่าทางด้านของ เฟดเองเนี่ยอาจจะมีการปรับลงดอกเบี้ยนะคะเพียงแต่ว่าคาดการณ์การปรับลงดอกเบี้ยเนี่ยขยับขึ้นมาเร็วขึ้นนะคะจากเดือนกันยามาเป็นเดือนกรกฎาคมแต่ยังไงแล้วก็ตามเนี่ยจะลงเพียง1ครั้งนะคะซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็มีการพลิกไปพลิกมาตามการรายงานนะคะตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะคะ
ครั้งเดียวใช่ครับ ใช่ครับพี่ออม
ก็ตรงนี้ก็คงต้องตามต่อนะคะว่าพอตัวเลขต่างๆออกมานะคะก็มีการคาดการณ์กันว่าเฟดนะคะน่าจะปรับลดดอกเบี้ยแต่พอตัวเลขออกมาในลักษณะที่ดีนะคะก็มองว่าเฟดเนี่ยอาจจะเริ่มทรงๆนะคะไม่ลงดอกเบี้ยแล้วนะคะไปจนถึงขยับขึ้นดอกเบี้ยด้วยซ้ำนะคะซึ่งตรงนี้เราคงจะต้องตามกันต่อนะคะแล้วก็มาดูที่
BOJ
BOJ นะคะ BOJ เนี่ยนะคะในรอบการประชุมวันที่ 22-23 มกราคมนี้เนี่ยก็คาดการณ์กันว่าน่าจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ 0.25% นะคะยังไม่น่าจะมีการขยับขึ้นดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะคะแต่ทางผู้ว่านะคะของ BOJ เองเนี่ยเขาก็ส่งสัญญาณนะคะว่าพร้อมเสมอที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้า การดำเนินงานทางด้านเศรษฐกิจนะคะรวมทั้งเงินเฟ้อเนี่ยเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ คณะกรรมการได้มีการประเมินไว้นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยอัตราเงินเฟ้อฐานนะคะเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ระดับ 2.4 นะคะก็อยู่ในระดับคาดการณ์ จะมีการ เซอร์ไพรส์โดยการขึ้นดอกเบี้ยในรอบการประชุมเดือนมกรานี้เลยไหมนะคะพอเรามาดูแบบนี้ว่าทางด้านของเฟดเนี่ยน้ำหนักก็น่าจะไปทางคง
ครับ คงไม่ก็ขึ้นเนาะพี่ออม
นะ ค่ะใช่แล้วก็บ้านเราเองกนง.ก็ไม่ได้ส่งสัญญาณนะคะในเรื่องที่จะมีการปรับลงดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะคะเบมองว่า
ครับ
ทางด้านกลุ่มธนาคารใหญ่เนี่ยน่าสนใจนะคะ มีตัวอะไรมานำเสนอคะ
ครับตัวแรกที่เลือกมานะครับก็เป็นในของตัว KBank นะครับซึ่งต้องบอกว่าในยามที่ตลาดมีการปรับฐานลงมาลึกเนี่ยเราจะเห็นด้วย KBank เนี่ยจะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างสวนตลาดพอสมควรเลย
แข็งเนาะ
นั่นหมายว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างแข็งพอสมควรแล้วก็หากเราไปดูในเชิงของตัวราคาแล้วเนี่ยราคาก็ล่าสุดนะครับมีการเบรกกรอบบนสามเหลี่ยม
อืม อืม
นะครับหรือว่ากรอบบนของตัว ascending triangle ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆถ้าเราใส่
ค่ะ อืม
volume เข้ามาเนี่ยก็เข้ามาค่อนข้างพอสูงพอสมควรเลยดังนั้นเรามองว่าตัว
อืม
KBank เนี่ยก็มีโอกาสปรับขึ้นต่อได้นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการย่อลงมาแถวโซน 159 เนี่ยก็คิดว่าเป็นจังหวะในการเข้าซื้อได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการย่อตัวเพื่อปรับขึ้นต่อนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยเรามองไว้ที่2แนวนะครับก็คือ 165 นะครับแล้วก็ 173 นะครับแต่ว่าถ้าผิดทางเนี่ยก็อาจจะต้องคัดลอสเร็วถ้าลงมาแตะ
อืม
156 นะครับพี่ออยครับ
ก็เรียกว่าถ้าเอามา compare กับเซ็ตเนี่ยหุ้น KBank นะคะก็แข็งแกร่งกว่าเซ็ตเลยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะถัดมาค่ะ
ถัดมานะครับเป็นตัวของ BBL นะฮะก็เป็นตัวที่เป็นตัว
อืม
lead รองลงมาจากตัว KBank อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าสัญญาณบวกของตัว
ค่ะ
BBL เนี่ยก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดนะเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยก็ยืน
อืม
เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ
ค่ะ
เส้นค่าเฉลี่ย 75 วันได้อย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เบรกกรอบบนของสามเหลี่ยมขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วดังนั้นเรามองว่าโมเมนตัมของตัว
อืม อืม
BBL เนี่ยน่าจะปรับขึ้นต่อได้นะครับสำหรับกลยุทธ์การเทรดตัว
ค่ะ
BBL ก็เน้นตั้งรับนะครับโซน
อืม
151 บาทนะครับส่วนแนวต้านก็มองไว้ที่ 157 ถึง 159 นะครับแล้วก็ถ้าผิดทางก็คัดลอสเร็วหน่อยถ้าลงมาแตะ
ค่ะ
149 นะครับ
อืมก็มองสองแบงก์ใหญ่นะคะเป็นตัวที่น่าจะประคองหรือว่ายืนได้ดีกว่าตลาดนะคะแล้วเป็นไงคะเบครม.ก็ไฟเขียวเรียบร้อยสำหรับพรบ
ใช่ ใช่
Entertainment Complex นะคะก็ขั้นตอนต่อไปเตรียมเข้าสภาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับก็มาดูรายละเอียดกันนะครับก็ล่าสุดเนี่ยก็เตรียมส่งร่างนะครับพรบให้กับกฤษฎีกานะครับปรับถ้อยคำนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ให้สอดคล้องกับกฎหมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เตรียมเสนอให้กับผู้แทนราษฎรนะครับพิจารณาภายใน 2-3 เดือนนะครับแล้วก็เม็ดเงินเนี่ยก็คาดในเม็ดเงินลงทุนเนี่ยก็คาดการณ์ในโครงการเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
1-2 แสนล้านบาทนะโดยที่ผู้ลงทุนเนี่ยจะต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลไทยนะครับถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยก็ต้องลงทุนในลักษณะกิจการร่วมค้านะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
สิทธิ์ทำสัญญาเช่าระยะเวลาไม่เกิน 50 ปีนะครับแล้วก็กำหนดใน ใบอนุญาตเนี่ยไม่เกิน 30 ปีแล้วก็มีการประเมินการทำงานทุกๆ 3 ปีแล้วก็เป็นการขอรับใบอนุญาตครั้งละ 100,000 บาทนะครับตรงนี้นะ
อ่าเป็นประเมินการทำงานทุก5 ปี
ใช่ใช่ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็น่าจะเริ่มนะครับก่อสร้างภายในปีนี้แหละนะครับแล้วก็คาดการณ์จะเสร็จสิ้นภายในปี
อืม
72 นะครับพี่ออยครับ
ค่ะ ก็มีการประเมินนะคะจากทางรัฐบาลนะคะเขาพยายามที่จะ ให้เริ่มต้นก่อสร้างนะคะในรัฐบาลชุดนี้นะคะก็คือ ในยุคของคุณแพทองธารชินวัตรนะคะจะมีการก่อสร้างให้ได้นะคะแล้วก็จะดันให้Entertainment
ใช่ครับ
Complex เนี่ยเปิดในปี 2572 นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาดูนะคะว่าใน ทางปฏิบัติแล้วเนี่ยจะทำได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับตัว
ใช่ครับพี่ออย
Entertainment Complex ค่ะ
ครับตรงนี้ถ้าโยงมาที่หุ้นแน่นอนว่ากลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์แน่นอนต้องเป็นกลุ่มท่องเที่ยวอยู่แล้วเพราะว่าคนนักท่องเที่ยวจะทยอยมาประเทศไทยแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็พยายามคัดเลือกหุ้นท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วก็ pattern ราคายังไม่แย่มากนะครับก็พยายามดูนะครับตัวไหนน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นตัว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
CENTEL เอราวัณมินนะครับแต่ว่าตัวที่ผมมองว่าน่าจะยังพอไหวอยู่นะครับก็คือตัวของ CENTEL ที่ยังไม่หลุด low
อืม
นะครับตัว CENTEL นะครับก็มีการปรับฐานลงมาลึกนะครับก็มองไว้ที่โซน 29.25 ถึง 29.75 เนี่ยน่าจะมีรอบของการ rebound ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าหากเราไปดูในแง่ของตัว
อืม
RSI เนี่ยก็เข้าสู่เขต oversold ละนะครับซึ่งถ้าเราไปดูย้อนหลังเมื่อไรก็ตามที่เข้า oversold เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีการดีดกลับตลอดเลยนะครับก็มองว่า
ค่ะ
CENTEL น่าสนใจนะครับโซน 29.25 ถึง 29.75
อืม
นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้2แนวที่ 32.75 ถึง 34 บาทนะครับแล้วก็กรณีผิดทางก็ cut loss เร็วถ้าลงมาแตะ 28.75 นะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็เราเลือกเป็นในส่วนตัวเมเจอร์นะก็โรงหนังเนาะก็
อืม
เมเจอร์เนี่ยก็ ต้องบอกว่า pattern ราคาปัจจุบันก็เป็นการแกว่งของข้างนะครับกรอบการเคลื่อนไหวจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่โซน13 ถึง 13.7 ถึง 15.2 แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปดูในเชิงของตัวแท่งเทียนเนี่ยก็มีการ rebound กลับนะครับจากแท่งเทียน hammer นะครับดังนั้นเรามองว่า downside ของตัวเมเจอร์เนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับก็เน้นตั้งรับนะครับโซน 13.7 ถึง 13.7 ถึง 13.9 นะครับส่วนแนวต้านก็มองไว้2แนวที่ 15.2 ถึง 16 บาทแล้วก็จุด cut loss นะครับถ้าลงมาแตะบริเวณ 13.3 นะครับ
8นะคะก็ทำมาดูกันนะคะในตัวนี้เนี่ยลดหย่อนภาษีสูงสุด 50,000 บาทแต่ว่าแบ่งเป็น
ครับ
2 ส่วนด้วยกันนะคะก็คือสินค้าทั่วไปนะคะก็ลดหย่อนไม่เกิน 30,000 นะคะก็ต้องเป็นร้านค้าที่จดทะเบียนนะคะในภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าตัว VAT นั่นเองนะคะหรือว่าร้านค้าที่ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยแต่สามารถออก e-tax invoice ได้เนี่ยก็สามารถเข้าร่วมโครงการนะคะหรือว่าตัวของใบรับอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-receipt นะคะส่วนที่2นะคะให้ไปที่สินค้า
ครับ
OTOP นะคะ 20,000 บาทก็รวมกันนะคะลดหย่อนภาษีสูงสุด 50,000 บาทนะคะสำหรับการจับจ่ายใช้สอยในครั้งนี้นะคะซึ่งถ้ามามองนะคะก็คงหนีไม่พ้นนะคะใน ค้าปลีกนะคะพวกกลุ่มห้างเหล่านี้นะคะอย่างเช่น
ใช่ครับ
CRC นะคะจะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเทียบกับเซ็ต CRC นั้นแข็งกว่าเซ็ตนะคะแล้วก็มีลักษณะของการทยอยเก็บในช่วงที่มีการย่อลงมานะคะแล้วก็ราคานั้นก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะก็คาดว่าจะเป็นลักษณะของการชะลอแบบพักนะคะเพื่อที่จะรอขึ้นต่อตามแนวโน้มที่เป็น sideway up ที่ดำเนินมาตั้งแต่สิงหาคมนะคะก็ให้เป็นลักษณะของการตั้งรับนะคะเพราะว่าสถานการณ์ของตลาดยัง คงเป็นลักษณะสวิงหาฐานนะคะก็
อืมใช่ครับ
ให้แนวตั้งรับไว้ที่ 32.50 บาทนะคะแล้วก็เป้าหมายแรกนะคะอยู่ที่ 35.50 บาทนะคะแต่ถ้ามีการสวิงหลุด 31.50 บาทเนี่ยต้องยอมแล้วก็คัดไป
ครับ
นะคะค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็น BJC นะคะ BJC เนี่ยก็เป็นหุ้นที่เหมือนจะพยายาม turnaround กลับขึ้นมานะคะราคาหุ้นแม้ว่าจะยังไม่เหนือ 23 บาทนะคะแต่ว่าค่อยๆไต่ระดับขึ้นนะคะฉะนั้นถ้าเราเห็นจังหวะที่มีการย่อลงมาแถว 21 บาท 10 ตังค์ 21 บาท 60 เนี่ยก็ตั้งรับนะคะแล้วก็มีรอบของการลุ้น
ครับ
rebound ไปที่ 23 บาท 20 นะคะก็แต่ก็ต้องเรียนว่าช่วงนี้ต้อง cut เร็วนะคะถ้าต่ำกว่า
ใช่
20 บาท 60 เนี่ยก็ต้อง cut นะคะเพราะว่าราคาหุ้นหลายๆตัวเนี่ยลงมาอยู่ในระดับที่ oversold สุดๆเลยนะคะแต่ว่ายังหาปัจจัยบวกที่จะหนุนการ
ครับ
rebound กลับขึ้นไปไม่ได้เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็น CPO นะคะเมื่อเช้าไปเซเว่นนะคะก็เห็น
CPO
ตัวของ เหมือนเป็น tag เป็น e-receipt นะคะแบบสวยงามเลยนะคะในตัวแอปของเซเว่นนะคะก็เซเว่นก็น่าจะได้ประโยชน์เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะเราก็มองว่ามีลุ้นเหมือนกันที่จะเป็น
ครับ
double bottom แบบขาเขย่งนะคะแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์มากก็ตามนะคะมีลุ้นปิด
ครับ
gap นะคะตรง 60 บาทถึง 62 บาทนะคะแต่เป้าแรกเนี่ยวางไว้ 57 บาท 50นะคะก็เน้นตั้งรับแถวๆ53 ค่ะ cut loss นะคะถ้าต่ำกว่า 52 บาทนะคะก็จะเป็นทางด้านของห้างเนาะแล้วก็ ทางด้านของค้าปลีกนะคะค่ะเบซึ่งเป็นไงคะตัวเลขส่งออกออกมาแล้วของจีนนะคะในช่วง
ใช่ครับ ครับ
ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ออกมานะคะเดือนธันวาคมเนี่ยยอดส่งออกนะขยายตัว 10.7% year on year นะคะสำหรับจีนสูงกว่าคาดนะแล้วก็เพิ่มจากเดือนพฤศจิกายนที่ขยายตัว
อื ม
6.7 ยอดนำเข้าก็ไม่แพ้กันค่ะมีการโตเพิ่มนะคะเป็น
ครับ
1.1% year on year ก็ฟื้นนะคะจากที่พฤศจิกายนเนี่ยลดลง
ครับ
3.9% นะคะตรงนี้ก็เหมือนเริ่มสะท้อนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะแต่ว่ายังคงมีความเสี่ยงนะคะจากการ เรื่องของสงครามการค้าที่ทรัมป์จะประกาศนะคะว่าจะเพิ่มภาษีนะคะสินค้านำเข้าจากจีนอีก
ใช่ครับ
10% ซึ่งตรงนี้เราคงต้องรอดูวันที่ 20 นะคะที่จะมีการเข้าพิธีสาบานตนของทางด้านว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐก็คือคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าจะมี action อะไรที่แข็งก้าวหรือเปล่านะคะกับจีนก็คงต้องดูอีกทีนึงเพราะว่าหุ้นจีนก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะเบ
ครับ ถูกต้องครับพี่ออยครับ
เราก็เลยดูว่าเอ๊ะมันฟื้นจริงหรือว่าฟื้นหลอกนะคะก็คงจะต้องตามดูเพราะตอนนี้สถานการณ์ต่างๆก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่เนาะ
ครับ ใช่ครับต้องบอกว่ากลุ่ม
ค่ะพอ จีนฟื้นเป็นไง
ใช่แล้วก็พาไปกลุ่ม China Play แหละแต่ว่าตัวที่คิดว่า
อืม อืม
ลงมากองฐานค่อนข้างลึกมากๆแล้วก็เริ่มมีสัญญาณกลับตัวเนี่ยเราเลือกเป็นPTGC
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ในเชิงของตัว
ค่ะ
pattern ราคาเนี่ยเป็นลักษณะของตัว Double Bottom หรือว่าเป็นรูปแบบของการกลับตัวในแนวโน้มขาลงนะครับตัว
อืม ค่ะ
GC เนี่ยก็เรามองว่าน่าสนใจเนี่ย
อืม
ทั้งที่ในส่วนของตัวราคาด้วยแล้วก็ตัวของ indicator อย่างตัว RSI ก็มีสัญญาณการเกิด
ค่ะ
bullish divergence ด้วยเรามองว่าการย่อแถวบริเวณ
อืม
22.5 ถึง 23 บาทเนี่ยก็น่าจะเป็นจังหวะในการสะสมได้นะครับส่วนแนวต้านก็มองไว้สั้นๆไปก่อนนะครับจะอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
25.25
ค่ะ
นะครับถ้ากรณีผิดทางก็ cut loss ถ้าหลุด low บริเวณ 22 บาทนะครับเพราะว่าถ้าหลุด
22
low ไปจริงๆเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดแรงขายลงมาดังนั้นเรามองว่าถ้าเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็ต้องตั้งจุด
ค่ะ
stop loss ให้ดีด้วยนะครับ
เหมือนตั้ง cut loss ให้เร็วนะคะแต่ว่า
ใช่ครับใช่
GC นี่ยังไม่ทำ lower low นะเบนแล้วก็พยายามเหมือนประคองประคองนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาดู SET Index
SET Index กันบ้างครับพี่ออย
ก็เมื่อเช้านี้ก็มีการหลุดนะคะ 1,340 จุดลงไปนะคะ ไปลงไป low 1,335 จุดกองอยู่แถวนั้นนะคะ ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวแบบชัดเจนนะคะ ก็ทำให้ SET Index นั้นเป็นลักษณะของ Head and Shoulder เต็มตัวนะคะ
ครับ
ฐานใหญ่เนี่ยอยู่ในโซนช่วงรับเนี่ย 1,325 ถึง 1,340 นะคะ ก็อยู่บริเวณโซนนี้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นระดับตัวเลขประมาณฟิโบนัชชีประมาณ 23.6% นะคะ แต่ถ้าไหลไปถึง 78.6 เนี่ย จะไปเจอกันที่บริเวณ low เดิม เมื่อ 5 สิงหาคมที่เราไต่ระดับขึ้นมานะคะ ก็คือแถว 1,270 จุดเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยอยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะตรงนี้อยากให้ทำฐานนะคะ
ครับ
แล้วก็พยายามฟื้นตัวไปให้ได้นะคะ เพื่อที่จะยังคงเหลือ upside ในการที่จะไปแตะ 200 วันตรง 1,405 จุดนะคะ แต่ดูจากสถานการณ์ณปัจจุบันก็ยังเหมือนไม่มีอะไรเข้ามา support นะคะก็คงต้องรอ
ใช่ครับแรงซื้อยังเบาๆอยู่
ใช่นะคะ และความเชื่อมั่นหายนะคะเบนตรงนี้เหมือนความเชื่อมั่นหายไป
อืมถูกต้องครับ
ก็รอดูที่แนวรับนะคะ 1,340 1,325 ว่าจะเอาอยู่ไหม ส่วนฟิวเจอร์แข็งกว่าเซ็ตนะคะ
ฟิวเจอร์กันบ้างครับ
แต่ว่าก็เหมือน พยายามประคองนะคะ แต่ก็ยังยืนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็คงลุ้นนะคะว่า 855 860 จุดเนี่ยน่าจะหยุดไหลนะคะ ช่วงนี้เนี่ยถ้ามีสถานะ long นะคะ ตามในรายงานนะคะ ในตัว World of Technical ของเราเนี่ยก็หรือว่าปรับหมากของเราเนี่ยก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็กำหนดกลยุทธ์นะคะ ค่อนข้างเร็วนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะทำกำไรให้เร็ว หรือว่าถ้าผิดทาง cut loss เร็วนะคะ ก็สามารถติดตามในรายงาน World of Technical แล้วก็ปรับหมากนะคะจะได้
กำหนดกลยุทธ์ ครับ
แก้ไขสถานการณ์ได้ทันนะคะ ก็
ราคาทองคำ
ทองคำนะคะ ช่วงนี้ทองคำก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ ก็ยังไม่ผ่านนะคะ 2,700 ถึง 2,730 เหรียญนะคะ ก็อย่างที่เรียนนำไปในช่วงต้นรายการนะคะ ว่าทิศทางดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยเหมือนจะไปทางคงนะคะ ถึงขึ้นดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็bond yield สหรัฐนะคะ ก็ยังคงพุ่งทำ new high ในรอบ 14 เดือนต่อเนื่องก็เป็นปัจจัยกดดันนะคะทำให้ทองคำเนี่ยที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ยนะคะ ก็ถูก take profit นะคะ หรือว่ามีupside ในการขึ้นได้น้อยนะคะ เราประเมินว่าทองคำมีโอกาสที่จะติด top 3 ตรง 1,207 1,207 เหรียญ2,700
ครับ
เหรียญถึง 2,730 เหรียญนะคะ แล้วก็ถ้าหลุด 2,640 เหรียญจะเป็นการ confirm การไหลนะคะ ก็ระมัดระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าไปในทางอ่อนตัวมากกว่าสำหรับทิศทางของราคาทองคำนะคะ
ครับ
เป็นไงคะมีตัวไหน
ครับ
sector ไหนน่าสนใจ
ถัดมาครับตัว sector rotation นะก็ต้องบอกว่าในระยะนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่ม
ค่ะ อืม
lead นำตลาดนะครับจะเป็นใน
ค่ะ
ส่วนของกลุ่มแบงค์แน่นอนนะครับก็เรามองไปตัวของตัว
ค่ะ
K-Bank นะครับตัว
อืม
BBL ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอย่างที่เราแนะนำในช่วงก่อนหน้านะครับแล้วก็หากเราไปดูนะครับกลุ่มที่น่าสนใจตามมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของกลุ่มปิโตนะก็พยายามเลือกนะครับมันจะมีใน2ตัวที่เราหลักเนี่ยเรามองไว้เป็นตัวของ
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
IVL ที่เป็นตัว lead
อืม
นะครับตามมาด้วยตัว GC อันนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อได้เพราะว่าในยามที่ตลาดมีการกลับขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ทั้ง2 sector ไม่ว่าจะเป็นแบงก์แล้วก็ปิโตเนี่ยน่าจะดีดกลับได้แรงกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ถัดมานะครับกลุ่มของ
อืม
auto นะครับ AH ก็อาจจะเป็นจังหวะในการ trading สั้นๆได้เพราะว่าแนวโน้มหลักยังเป็นขาลงอยู่
ค่ะ อืม
ถัดมาเป็นของตัว CENTEL
ค่ะ
ก็มีประเด็นบวกนะครับอย่างที่กล่าวไปในช่วงก่อนหน้านะครับก็มองว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวของ TU ก็อาจจะเป็นจังหวะในการเทรดได้เช่นเดียวกันก็จะเป็น5
อืม
sector นะครับที่อาจจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเมื่อราคามีการย่อตัวลงมาครับพี่ออน
ค่ะ มีแถมเมเจอร์ให้ด้วยนะคะก็ติดตามดูเมเจอร์เพราะว่าอยู่ในโซน
ใช่ครับ
leading ด้วยแต่หลักๆก็เป็นกลุ่มแบงค์เนาะแล้วก็ปิโตนะคะแล้วก็เป็นตัวของ
ใช่ ปิโต
AH แล้วก็ Centel แล้วก็ปิดท้ายด้วย TU ในกลุ่ม food นะคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีมาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะคะก็วันนี้น่าจะไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวก็มาพบกันใหม่นะคะกับรายการคู่หูคู่กราฟนะคะในวันพุธหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ พุธหน้าครับ ครับสวัสดีครับ